มาหารือกันนะครับ หลังจากเลิกประชุมคณะรัฐมนตรีผมก็กลับมาประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มาร่วมหารือด้วยนะครับ ระหว่างที่เราหารือกันอยู่ ทราบว่าทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แจ้งว่าได้สลายการชุมนุม ไปก่อนแล้ว แล้วก็จะมารับฟังคำชี้แจง อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับ หลังจากที่เราได้หารือกันจบก็ได้ประสานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะตัวแทนนะครับว่าอยากให้มีการมาหารือกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เราได้รายงานให้ครม.ได้รับทราบครม.มอบหมายแล้ว ยังมีบางเรื่องที่คิดว่าน่าจะมีการพูดคุยกัน ก่อนที่จะ มา ชุมนุมเรียกร้องโดยเฉพาะยิ่งจะต้องเดินทางกัน จำนวนมากๆเนี่ยจะเป็นภาระกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อมีโอกาสหาข้อสรุปร่วมกันได้ ก็ได้ประสานงานไปแล้วครับว่าในวันศุกร์นี้ได้นัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งให้ตัวแทนทั้งสามสมาคมนะครับมาพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับในช่วงเช้าเวลาประมาณ สิบนาฬิกา อันนี้คือความคืบหน้า ส่วนเนื้อหาที่ได้มีการหารือกันเนี่ยประเด็นใหญ่ๆก็คือเรื่องของการเพิ่มสัดส่วนรายได้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากปัจจุบันนี้นะครับในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงบประมาณได้ตั้ง วงเงินงบประมาณแล้วก็คิดเป็นสัดส่วน ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปด นะครับก็จะเป็นตัวเลข ถ้าเป็นคิดร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูเหมือนไม่มากนะแต่ถ้าเทียบเป็นวงเงินเนี่ยก็มีวงเงินเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับในส่วนที่เป็นเงินอุดหนุนที่รัฐบาล เพิ่มเติมนะครับถ้าดูจากตัวเม็ดเงิน วงเงินงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย งบประมาณที่เพิ่มขึ้นในส่วนของที่เป็นงบดำเนินการหรืองบลงทุนเนี่ยรัฐบาลมีวงเงินเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นงบในเรื่องของ เงินประจำรายจ่ายประจำ ถ้าหากว่าจะดำเนินการตามข้อเรียกร้องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในสัดส่วนร้อยละสามสิบ ของรายได้สุทธิรัฐบาลเนี่ย คูณคำนวณแล้วจะเป็นเม็ดเงินประมาณ หกหมื่น ล้าน ซึ่งถ้าเป็นวงเงิน หกหมื่น ล้านเนี่ย เรามาคิดสัดส่วนที่เรามีวงเงินเพิ่มขึ้นในปีนี้เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเนี่ยมันก็จะไม่สามารถดำเนินการ ไปช่วยแก้ปัญหานะครับภารกิจต่างๆที่เป็นไปตามกฎหมายและนโยบายของรัฐบาลพร้อมทั้งภารกิจของกระทรวงทบวงกรมต่างๆได้นะครับ